สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้กลับเข้ามาเปิดครัวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วิกกี้จะมีเมนูมานำเสนอ แต่ว่าเราต้องใช้เวลาเคี่ยวเขานิดนึงนะคะ วันนี้วิกกี้จะทำกระดูกหมูผัดตะไคร้ใส่ใบโหระพา และไข่ลูกสะใภ้นะคะวิกกี้ว่าทำไม่ยากแต่ว่าต้องใช้เวลาเขานิดนึงนะคะ เพื่อนๆคนไหนเคยทำเมนูอะไรมาบ้างแล้วเม้นมาบอกได้นะคะ เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวัตถุดิบของเรานะคะ เดี๋ยววิกกี้บอกส่วนแรกก่อนนะคะ กระดูกหมูผัดตะไคร้นะคะ เรามีกระดูกหมูนะคะ ส่วนเครื่องแกงของวิกกี้เนี่ยวิกกี้ตำเองนะคะ ก็จะมีพริกขี้หนูแห้ง พริกแดงจินดา หัวหอมแดง กระเทียม แล้วก็มีตะไคร้กับ พริกไทยนะคะพริกไทยดำนะคะวิกกี้ตำรวมกันจนออกมาเป็นแบบนี้วิกกี้ไม่ได้เอาแหลกนะคะเพื่อนๆค่ะวิกกี้เอาประมาณนี้นะคะจะได้มี texture เนาะแล้วก็มีใบโหระพาค่ะแต่ว่าค่อนข้างที่จะ เฉานิดนึงวิกกี้ซื้อเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแล้วก็มีพริกหยวกกับพริกแดงนะคะแล้วก็ใบมะกรูดส่วนไข่ลูกสะใภ้นะคะวิกกี้ใช้ไข่เป็ดนะคะวิกกี้จะใช้ไข่เป็ด4ลูกนะคะแล้วเดี๋ยวพริกเอาไปทอดนะคะส่วนอันนี้เป็นหอมเจียวนะคะหอมเจียววิกกี้ก็ซื้อมานะคะวิกกี้ไม่ได้เจียวเองเนาะเพื่อนๆค่ะวิกกี้ใช้ความสะดวกสบายอร่อยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเมนูแรกของเราก่อนเลยนะคะกระดูกหมูผัดตะไคร้ใส่ใบโหระพาค่ะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเราจะตั้งกระทะให้ร้อนนิดนึงนะคะวิกกี้จะใส่น้ำมันลงไปนะคะแล้วก็จะผัดกับเครื่องแกงของเรานะคะ ผัดให้หอมก่อนเลยนะคะเพื่อนๆวิกกี้ใช้น้ำมันประมาณนี้นะคะ เครื่องแกงของเราก็แน่นมากเลยนะคะเพื่อนๆวิกกี้คิดว่าน่าจะเผ็ดเอาเรื่องเลยทีเดียวค่ะพริกแกงของเรา ตำเองด้วย วิกกี้จะไม่ได้ใช้ตะไคร้หั่นแล้วผัดลงไปนะคะวิกกี้ใช้ตำลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ผัดเขาให้หอมค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นฉุนตามมานะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นสูตรเด็ดเลยค่ะถ้า ผัดแล้วมีกลิ่นฉุนกับข้าวจะอร่อยใช่ไหมคะคุณยายบอก อร่อยไม่อร่อยวิกกี้ไม่รู้ <coughs> รู้อย่างว่าตอนนี้ฉุนอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ผัดเขาให้หอมนะคะ มาค่ะ กลิ่นเครื่องแกงของเราหอมแล้วนะคะวิกกี้ใส่กระดูกลงไปเลยค่ะ วิกกี้คิดว่าพริกแกงที่วิกกี้ตำเยอะน่าจะพอเพียงกับกระดูกหมูที่เราใช้ปริมาณในวันนี้นะคะ ผัดเขาให้ เขาสะดุ้งไฟสักเล็กน้อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำล้างครกกันนะคะเพื่อนๆ <coughs> ฉุนจัง ค่ะวิกกี้ผัดเขามาได้สักเล็กน้อยนะคะ เนื้อของเขาเริ่มสะดุ้งไฟนะคะวิกกี้จะเติมน้ำล้างครกนะคะเพื่อนๆ วิกกี้น้ำว่ายังไม่พอนะคะ น้ำยังไม่น่าพอ เพราะว่าวิกกี้จะเคี่ยวเขาด้วยนะคะ ให้กระดูกเขาเปื่อยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ วิกกี้จะขอเคี่ยวเขาเอาไว้สักพักใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อให้กระดูกเขาเปื่อยแล้วก็ มีความนุ่มนะคะของกระดูกนะคะ เราจะเคี่ยวเขาเอาไว้อย่างนี้นะคะ วิกกี้ใช้ไฟ กลางค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเคี่ยวเขาแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักนึงพอเขาเดือดแล้วก็เนื้อของกระดูกหมูสุกนะคะ วิกกี้จะลดเป็นไฟ อ่อนปานกลางค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ ทิ้งเขาเอาไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะวิกกี้เคี่ยวเขาไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้วิกกี้ขอปรุงนะคะ เพราะว่าจะให้รสชาติเขาเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะเพื่อนๆวิกกี้จะใส่ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลค่ะ จึ๊บ น้ำตาล ซอสหอยค่ะ และ น้ำปลาค่ะ วิกกี้ต้องการความหอมของน้ำปลานะคะ แล้วก็เพื่อนๆชิมนะคะ ชิมเลยค่ะ ชอบรสแบบไหนนะคะ แต่วิกกี้คิดว่าของวิกกี้เนี่ย น่าจะเผ็ดเอาเรื่องนะคะ แล้วคราวนี้วิกกี้ก็จะปรุงเสร็จแล้วแหละ วิกกี้จะเคี่ยวเขานะคะ เคี่ยวเขาไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆค่ะ กลิ่นหอมมาก หอมตะไคร้นะคะเพื่อนๆ หอมเครื่องแกงนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาคอยดูเขาเรื่อยๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ วิกกี้ชิมแล้วนะคะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากเลยนะคะ คือเผ็ด มีความเผ็ดร้อนนะคะ เผ็ดจากพริกร้อนจากพริกไทยนะคะ แล้วก็ มีความเค็มนิดๆ ออกติดหวานหน่อยๆ แต่ว่าไม่ได้หวานมากนะคะ มีติดนิดนึงเพื่อที่จะตัดรสนะคะ และตอนนี้วิกกี้ก็เบาไฟเขาแล้วนะคะ เพื่อที่จะเคี่ยวกระดูกหมูให้ ร่อนออกมานะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะทำให้น้ำเขางวดลงด้วยนะคะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ผักต่างๆที่เราอยากใส่นะคะ เพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆค่ะในระหว่างรอกระดูกหมูเปื่อยนะคะ วิกกี้ก็จะมาทอดไข่เป็ด เพื่อที่จะทำเมนูไข่ลูกสะใภ้กันเลยนะคะ เดี๋ยววิกกี้ขอตั้งน้ำมันให้ร้อนนิดนึงทำเมนูไข่อีกแล้วเพื่อนๆ มาให้กำลังใจกันหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ไข่เป็ดน่าทานนะคะ สีแดงสดใสมาก สีสวยมากเลยนะคะ วิกกี้ใช้4ฟองนะคะ เอานะ ไม่ร้อนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆแล้วไข่แดงแตกด้วยไม่เป็นไรค่ะวิกกี้จะทอดเขาให้กรอบเหลืองเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาเดือดแล้วนะคะวิกกี้จะทอดเขาให้กรอบเลยนะคะเพื่อนๆส่วนไข่แดงนี่จะสุกหรือไม่สุกก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะแต่วิกกี้คิดว่าวิกกี้อาจจะเอาแบบสุกหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปตัดเป็นชิ้นพอคำนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววิกกี้ขอตัวทอดไข่ก่อนนะคะ เมนูไข่นี่วิกกี้แบบตื่นเต้นรุ้นทุกครั้งเลยเพื่อนๆเนาะเพื่อนเข้าใจวิกกี้เนาะว่าวิกกี้ไม่ประสบความสำเร็จกับไข่มากเลยนะคะแต่ก็พยายามที่จะทำให้ออกมาดีที่สุดนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะแต่วิกกี้ต้องการให้เหลืองกว่านี้นะคะวิกกี้ต้องการเหลืองให้เหลืองกรอบเลยนะคะวิกกี้จะพยายาม สาดน้ำมันเข้าไปในไข่แดงนิดนึงจะให้ไข่แดงมันเป็นยางมะตูมนะคะวิกกี้กลัวไข่เขาเยิ้มเวลาที่วิกกี้ตัดออกมาเป็นคำนะคะแล้วก็วิกกี้บอกเคล็ดลับนิดนึงนะคะเวลาทอดไข่นะคะอย่า ห่วงน้ำมันนะคะอย่างงกน้ำมันนะคะเพราะว่าเราจะได้ทอดเขาออกมาดีเนาะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะเริ่มเหลืองแล้ว ต้องใจเย็นสุดๆเลยอ่ะวิกกี้อ่ะ นี่นะคะแต่ว่าวิกกี้ยังไม่พอนะคะเพื่อนๆวิกกี้ขออีกสักนิดนึง พอทอดไข่เสร็จนะคะวิกกี้จะไปพักเขาให้แห้งให้เย็นนะคะเพื่อนๆพักไข่ให้เย็นนะคะให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงวิกกี้ถึงจะตัดเขานะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะกระดูกหมูของเราได้ที่แล้วนะคะเมื่อสักครู่วิกกี้ตักไข่ขึ้นมาแล้ววิกกี้ทอดพริกมันกระเด็นวิกกี้เลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เตาเลอะหมดเลยน้ำมันกระเด็นแบบว่าทอดพริกไปแล้วพริกมันพองตัวนะคะกระเด็นเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววิกกี้ขอใส่ พริกหยวกกับพริกแดงแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เมนูนี้วิกกี้ขอเป็นน้ำขลุกขลิกนิดนึงนะคะกระดูกหมู โอ้ยแดงเลย โอเคค่ะ วิกกี้ใส่ใบโหระพาค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จนะคะ โอ้ยกระเด็น หอมมากเพื่อนๆค่ะรสชาติเข้มข้นมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักก่อนนะคะเพื่อนๆตักก่อนนะคะ เมนูแรกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววิกกี้ตักให้ดูเนาะ นี่ค่ะ อร่อยมาก กลมกล่อมมากจัดจ้านมาก เต็มจานอีกแล้วค่ะ โอเค นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ไข่นะคะเดี๋ยววิกกี้จะ มาตัดไข่เป็นชิ้นๆเป็นคำๆนะคะเพื่อนๆค่ะตัดไข่กันนะคะกรอบๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไข่เป็ดเหมาะที่จะทำ เมนูนี้มากนะคะเพื่อนๆ โอเค ชึบ จานมันเล็กไปนะคะดิ้นไปดิ้นมาอยู่นี่ เสียงกรอบได้ใจเลยไหมคะเพื่อนๆ ชึบ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำ น้ำราดเขานะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ วิกกี้ใช้ กระทะเก่าที่ทอดไข่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีน้ำมันติดนิดหน่อยนะคะวิกกี้จะใส่ น้ำมะขามเปียกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้ วิกกี้ใส่น้ำตาลแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่ น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลา แล้วก็เคี่ยวเขานะคะเพื่อนๆค่ะเคี่ยวเขาเอาไว้นะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเขาอีกทีนึงเนาะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ เคี่ยวเขาจนเดือดฟองออกมาปุดๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ชิมรสนะคะเพื่อนๆวิกกี้จะใช้รสของวิกกี้ก็คือเปรี้ยวหวานนะคะเค็มปลายนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าเขาเดือดประมาณนี้ก็คือเรียบร้อยค่ะน้ำราดของเรานะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปจัดจานกันค่ะ ค่ะน้ำราดของเราได้แล้วนะคะ เมนูนี้เพื่อนๆชอบไหมคะวิกกี้ว่าน้องๆหนูๆต้องชอบแน่เลย แล้วก็พี่เขาชอบด้วยแต่ว่า น้ำมันต้องเยิ้มๆเนาะเพื่อนๆเนาะมันถึงจะอร่อยเนาะ ถ้าน้ำมันไม่เยอะก็ไม่อร่อย ชึบ โอเค วิกกี้ใส่ หัวหอมทอดนะคะ วิกกี้ไม่ได้ทำเองนะคะหอมทอด วิกกี้ซื้อมาเนาะ อะไรทำเองวิกกี้ก็บอกอะไรไม่ได้ทำเองวิกกี้ก็บอกค่ะ พริกทอดเจ้ากรรมเนี่ยค่ะเมื่อสักครู่กระเด็นใส่วิกกี้ โอ้ยแสบแขนมีร่องรอยอารยธรรมด้วยหรือเปล่าวิกกี้ไม่แน่ใจนะคะ ไม่งั้นต้องไปซื้อยามาทาแน่ๆเลย แล้วก็ ขาดไม่ได้ค่ะ ผักชีโรยหน้า นิดนึง เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูพร้อมกันเลยนะคะ ทั้ง2เมนูค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะเมนูของวิกกี้วันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าไข่เราต้องทอดให้เหลืองกรอบนะคะสำหรับไข่ลูกสะใภ้นะคะ ก็น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะทอดไข่ให้เหลืองกรอบนะคะ แต่ว่าไข่แดงเนี่ยเพื่อนๆจะเอาสุกแค่ปริมาณเท่าที่เพื่อนๆชอบแค่ไหนก็ดูเอานะคะ แล้วก็น้ำราดนะคะทำไม่ยากเลยค่ะ ส่วนอันนี้กระดูกหมูผัดตะไคร้ใส่ใบโหระพานะคะเคี่ยวเขาเอาไว้นิดนึงนะคะ หนังหมูกระดูกหมูจะร่อนออกมาเลยนะคะ แล้วก็พริกแกงเนี่ยตามสูตรของวิกกี้นะคะ รับรองค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ เผ็ดถึงใจนะคะ แล้วก็หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะสำหรับคลิปของวิกกี้วันนี้นะคะ ก็จบลงด้วยดีนะคะ อาหารก็ complete มากๆเลยนะคะสำหรับเมนูไข่ของวิกกี้นะคะ ก็ทอดออกมาได้สวยนะคะ ตามใจที่วิกกี้ต้องการเลยนะคะ แต่มีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ น้ำมันกระเด็นค่ะ นี่ค่ะ ใส่แขนใส่มือนะคะ หลายจุดอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะในการทำอาหารนะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นแม่ครัวก็ต้องรับให้ได้ตรงนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววิกกี้จะไปหายาทานนิดหน่อย เพราะว่าตอนนี้เริ่มแสบๆแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้วิกกี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้วิกกี้ด้วยนะคะ วิกกี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจในการให้วิกกี้ทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ได้อะไรทานกันคะ ไข่ลูกสะใภ้ค่ะเพื่อนๆค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ น้ำราดก็อร่อยนะคะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ กระดูกหมูผัดตะไคร้ใบโหระพาค่ะเพื่อนๆค่ะ รสชาติกลมกล่อมแซ่บมากเลยนะคะสำหรับพริกแกงของวิกกี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆเอาไปทำตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้วิกกี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย